บิณฑบาตโยมถวายดอกแคมาโยมบอกว่าลองเป็นธรรมะสักตอนสิท่าน ก็นึกถึงบางคนนะโยมที่เขาบอกว่าผมเนี่ยก็แคร์แล้วแคร์อีกแคร์อีกแคร์แล้ว แคร์อยู่นั่นแหละ แต่เขาก็ไม่เห็นความดีของผมสักที นึกถึงแกงส้มดอกแคนะโยม แกงส้มดอกแคกินแก้วไข้หัวลมแต่ถ้าลองกินแกงส้มดอกแคทั้งวัน วันละเจ็ดมื้อเชื่อเถอะว่าโยมกินแกงส้มดอกแคมันก็ไม่ได้หายเป็นไข้เผลอๆจะป่วยด้วยซ้ำเพราะอะไรที่มันเยอะเกินไป มันไม่ดีทั้งนั้น น้ำว่าดีแต่ถ้ากินน้ำเยอะไปก็ไม่ดีข้าวว่าดีวิตามินซีว่าดี แต่ถ้ามันเยอะเกินไปมันก็ไม่ดีทั้งนั้น งั้นอะไรที่มันเยอะเกินไป แคร์เขาจนตัวเองเจ็บ ล้ำเส้นของคำว่าเมตตา เมตตาเขาแล้วดีกับเขาร้อยหนึ่งเขาต้องดีกลับมาร้อยหนึ่งสิพระอาจารย์ทำไมเขาดีกลับมาแค่ห้าสิบ คนบางคนเขาได้ห้าสิบเอง ทำใจไว้เลยว่าเขาได้แค่ห้าสิบดีกับเขาร้อยหนึ่งเขาดีกลับมายี่สิบเนี่ยดีแล้วมันไม่ขาดทุนก็ดีแล้วเพราะคนบางคนก็มีราคายี่สิบ สามสิบ ห้าสิบเขาไม่ได้มีราคาเต็มร้อยเหมือนที่เราให้เขาไป ทำใจไว้เลยอย่าล้ำเส้นคำว่าเมตตาความรักอย่างมีเหตุผลเข้าใจว่าธรรมดาดีกับเขาเขาอาจจะไม่ดีกับเราแต่เราก็อยู่ในโหมดของอุเบกขา นะวางเฉยแคร์แบบวางเฉย นะแคร์แบบชนิดที่ว่าเข้าใจว่า ทุกคนมีกรรมเป็นของตัวเองนะเราทุกคนมีกรรมเป็นของตัวเองทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วเขาอาจจะมีกรรมของเขามาเราช่วยได้เท่านั้น พอแล้วอยากให้เขาเจริญกว่านั้นดีกว่านั้นพัฒนากว่านั้นแต่เขาได้แค่นั้นพอแล้ว นะแต่เราต้องพยายามเต็มที่ก่อนนะแล้วชวนให้เขาพยายาม แต่ถ้าหากมันไม่ได้จริงๆก็ต้องเข้าใจว่า ทุกชีวิตมีกรรมเป็นของตน อย่าไปล้ำเส้นของธรรมชาติ นะก็ธรรมะเล็กๆน้อยๆจากดอกแคแคแล้วแคอีกแคอีกแคแล้วแกงส้มดอกแคกินเยอะไป เดี๋ยวก็ป่วยแคเขามากไปจนล้ำเส้นความคำว่าเมตตา นะก็คือหวังจะได้ให้ได้ดังใจ ติดดีมากเกินไปหวังใจเขาได้ดีแล้วเขาไม่ได้อันนี้ก็อันตรายกับชีวิต นะก็เป็นข้อคิด อยู่กับอุเบกขา วางเฉยอย่างเข้าใจ นะพร้อมที่จะเมตตาอย่างถูกต้องต่อไปถ้าเขาเปิดโอกาสถ้าช่วยเขาไม่ได้ ก็ต้องวางใจว่าชีวิตทุกชีวิตมีกรรมเป็นของตน ขอเจริญพรกับดอกแควันนี้